นะครับนี่คือนะ ปู่บุญ ปิดตาปู่บุญต้องบอกว่าอันนี้เป็นพิมพ์ที่มีในพิพิธภัณฑ์นะครับ เห็นไหม เนื้อชิน นะครับที่เขาเรียกว่าชินนกเขาเป้าปิดตาอันนี้ ทองผสม เป็นแสน เมฆพัด อันนี้มีเนื้อผงยาด้วยนะพิมพ์เนี้ย พิมพ์นี้มีเนื้อยาผงยาจินดามณีด้วย นะครับใช่ครับพี่ฮักนะ
เนื้อดินก็มีอยู่นี่
อันนี้คือเป็นพิมพ์ของหลวงปู่บุญที่มีทุกเนื้อทั้งดินทั้งผงยาจินดามณีนะครับทั้งเนื้อทองผสมและก็เนื้อชิน นกเขาเป้าที่เอาพระเนื้อชินเก่าจากวัดพระศรีมาทำไม่ต้องมากนาทีเดียวไม่ต้องพูดเยอะปิดตาหลวงปู่บุญ ปิดตาพ่อทา ปิดตาปู่จันปิดตาปู่ดี ปิดตาอะไรที่ว่าแพงๆอ่ะปู่บุญเก่งน้อยกว่าไหมปู่บุญดังน้อยกว่าไหม และอันนี้เป็นพิมพ์ที่น่าจะชัดเจนที่สุดเพราะว่ามีทั้งเนื้อยาจินดามณีด้วย มีทั้งเนื้อยาจินดามณีด้วย นะครับ มีทั้งเนื้อยาจินดามณีด้วย นะครับมา อันนี้ปู่บุญพี่ธนรักษ์นะครับอันนี้คือต้องบอกครับว่า ใครที่อยากได้พระปิดตาหลวงปู่บุญ เขาเรียกว่าตอนนี้ ก็ ลงเว็บไซต์กันหมดแล้ว อันนี้มันสืบค้นได้มากกว่าพิมพ์อื่นๆเพราะมันมีเนื้อยาจินดามณี
ราคาผมขึ้น 7,000 บาท
ใช่
1,500
นะครับเพราะมันมีเนื้อยาจินดามณีด้วยใครอยากได้เนื้อยาจินดามณีพิมพ์นี้บอกผมเดี๋ยวผมเอามาให้ดูพรุ่งนี้
9,000
ใครอยากเห็นเนื้อยาจินดามณีพิมพ์นี้บอกผมเดี๋ยวเอามาให้ดูพรุ่งนี้ผมมีอันเนี้ย
เนื้อดินก็มีครับแต่ผิด
เนื้อดินก็มีที่กดหลังเนื้อดินที่กดหลังพระ สะดุ้งกลับก็มีพิมพ์นี้ นี่จัดเป็นพิมพ์ที่ต้องบอกว่า มาตรฐานที่สุดเพราะมีทุกเนื้อ ใช่บล็อกเดียวมีทุกเนื้ออันนี้คือจัดเป็นพระที่มาตรฐาน โอ้ปิดตาหลวงปู่บุญอันนี้ต้องบอกมาตรฐานที่สุดเพราะมีทุกเนื้อแต่ที่ผมชอบเนื้อชินนกกระเป้าเพราะ เอาชินที่ฤาษีเสกมาแล้ว ผ่านวิธีกรรมอันศักดิ์สิทธิ์มาแล้ว แล้วเอามานะครับ นะผ่านวิธีกรรมนะตั้งแต่เป็นเนื้อชินเป็นพระมเหสวนเป็นอะไรทั้งหลายแหล่ครับ นะครับมาแล้วนะฮะแล้วหลวงปู่บุญก็มาเทพระปิดตา ผมจึงถือว่าเป็นพระปิดตาที่ดีนอกดีใน นะครับผม10,000 กว่าบาทปิดตาปู่บุญดีใจกับผู้ได้ครับผม นะใครได้ไปดีใจด้วยฮะอันนี้เป็นเนื้อชินที่ผมบอกว่า จะมาบอกอะไรคำว่าดีนอกดีในอะผมจะพูดได้เสมอว่าถ้า อะไรของหลวงปู่บุญ ที่ผมอยากให้ใช้มั่นใจให้ใช้ก็คือนะครับ เนื้อชินนี่แหละ นะอ้าวใครได้ไปดูกันนะครับ